FC ทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันตอนเช้าๆนะทุกคน เช้าๆที่กระท่อมปลายนานะครับ เรียกว่าอะไรนะ
ตื่นกันหรือยังครับ ก็เช้านี้มากับสมุนไพรนะครับผม
ไอศครีมไอศครีม
รอ
รอ
ผู้ชมเข้ามานิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาไหมตอนเช้าๆแบบนี้ เอาเข้ามาแล้วครับหนึ่งคนนะครับ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าครับ
เช้าๆอย่างนี้มาอยู่กระท่อมปลายนานะครับทุกคน
บรรยากาศสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นหมู่บ้านครับทุกคน ก็เงียบๆดีเนาะ ตอนเช้าๆอย่างนี้ จะได้ยินแต่เสียงของสุนัขแล้วก็ไก่ อันนี้ก็จะอยู่ในนานะครับ นาของพ่อนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูข้าวโพดนิดนึง
ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันด้วยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ สมุนไพรครับ ก็บรรยากาศที่นี่ตอนเช้าก็เย็นดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นวิวภูเขาแบบใกล้ชิดมากเลยนะครับทุกคนนะครับผม สวยมากเลย
เดี๋ยวจะ ลอง ชิม สมุนไพรเลือดมังกรของ พ่อ อันนี้จะเป็นสมุนไพรทุกคน อันนี้จะเป็นเจลกุหลานนะครับ เจลกุหลานรสชาติก็จะออกขมๆนะครับ
ขม
ส่วนอันนี้จะเป็นเลือดมังกรครับ แต่ผมยังไม่เคยชิม
สีก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
แต่สีมันจะออกสีแดงๆนะครับ
แดงๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวลองชิมหน่อยสิ มาเลือดมังกรก่อน นี่จะเป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพรเลือดมังกรครับทุกคน
สวัสดีทักทายกันหน่อยครับ ใครดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดูสีนะมันจะเปลี่ยนสีนะครับ
สักพักเดียวกลายเป็นสีแดงแล้วเนาะ
สวัสดีตอนเช้าครับ
สงสัยยังไม่ตื่นเนาะ หรือว่าเช้าเกินไปเนี่ย ต้องสายๆหน่อย เอารายงานตัวหน่อยครับผม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน ลองถ่ายบรรยากาศดู ก็นี่ถ้าช่วงฤดูหนาวจะหนาวมากเลยนะตรงเนี้ย มันจะมีแม่คะนิ้งลงเลยนะ แม่คะนิ้งก็คือที่อะไรนะ น้ำค้างแข็งใช่ไหม ใช่ใช่มันจะมีลงด้วยตรงนี้ เย็นมาก
สวยไหมครับทุกคนบรรยากาศที่นี่ นี่ไง
ในนาที่จริงมันจะมีปูนานะทุกคน เดี๋ยวผมว่า ผมกับ HappyFriday จะเอาพันธุ์กลับไปปลูกแล้วคนเหรอทุกคนเตือนทุกทีหรอ
ไม่มีใครเข้ามาเลย
นี่อยู่ที่อำเภอจอมทองครับ จังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน บ้านขุนแตะนะครับ
ขุนแตะเนาะ
แตะนะต่อเต่านะ ต่อเต่านะไม่ใช่ ปลอปลานะครับ บางคนนี่เขา
แตะ เหมือนกับว่าเราไปแตะอย่างนี้เนาะ
ใช่แตะ
แตะ ขุนแตะ อ้าวเข้ามา3คนนะครับสวัสดี3คนดูครับผม นี่
น้ำไม่ร้อนก็เลย
สมุนไพรสมุนไพร
สีไม่เส
4คนดูแล้วครับผม เริ่มเข้ามาแล้วครับทักทายกันหน่อยครับผม สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับผม ก็ตรงนี้เราก็อยู่ในกระท่อมเนาะ
ใช่อยู่ในกระท่อมครับ
แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ทักทายกันหน่อยครับ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเรากลับไปกินข้าวเตรียมอะไรพร้อม เดี๋ยวก็เดินดูวิวในหมู่บ้านเสร็จนะครับผม เราจะไปเดินทางไปหาเดอะเชฟนะครับผม นี่ครับผม ข้าวโพดเผา ข้าวสาลีเผาสดๆนะครับผม
หวานนะ
ดมนี่หอมไหม
หวานดี
หอม
ชิมยัง ลองชิมดู
อร่อยมากเลยอะทุกคน หวาน ใครอยากกินเม้นต์มานะครับผม ใครอยากกินเม้นต์มานะครับผม กินข้าวโพดกันนะครับผม ข้าวสาลีนะ ข้าวสาลีดอยครับผม หวานนะครับผม อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
หกคนดูครับ ทักทายกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวโทรหาน้องเคหน่อยสิ น้องเคเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
บริเวณทุ่งนานะครับทุกคนนะครับผม
ฮัลโหล
เอา พูดคุยกับพวกเราบ้างนะครับผม พูดคุยกับพวกเราบ้างนะครับผม
เจ้าเค เจ้าเคอยู่ไหน
เจ้าเค ไม่มีใครคุยกับเราเลย
มันเหงาไหม เอาให้กินเยอะๆ ไม่ใช่อ่อนเลยอะ
อันนี้ยาสมุนไพรสองชนิดผสมกันนะครับผม เป็น
เจียวกุหลาน
เจียวกุหลานกับ เลือดมังกรนะครับผม ก็สามารถ เลือดมังกรสีแดงๆนะครับผม
เดี๋ยวประมาณสัก 9 โมง 10 โมง 9 โมง 10 โมง
โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวยังไง เราก็จะสตรีมแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครพูดคุยกับพวกเรานะครับผม เดี๋ยวยังไงจะสตรีมใหม่นะครับผม โอเค เช้าวันนี้ก็ต้องขอ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ก็ต้องขอสตรีมเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาชีพมึงเปลือก